สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็มา อัปเดตทุเรียนนะผม อายุผลประมาณแปดสิบวันนะผม ตอนนี้ก็มี ยอด ยอดออกมาครับ รอบสองแล้วฮะ แต่การหลุดร่วงก็ไม่ค่อยมีแล้วครับผม ก็คือเหมือนยอดมันยังออกไม่สุดแล้วมันก็ไหลต่อออกมาอีกอีกรอบนึงแล้วผมก็ฉีดไปแล้วครับ แต่การหลุดร่วงก็ไม่มีแล้วครับผม ก็ถือว่า โอเค ถ้าจะร่วงจริงๆก็น่าจะเป็นดอกน้องดอกสุดท้ายเลยแล้วก็ลูกเล็กอะไรประมาณนั้นแหละครับ ที่มันยังร่วงอยู่ แต่ของผมก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลัง แบ่งพูครับผม ก็ใส่ปุ๋ย ไปเมื่อ เจ็ดแปด วันที่แล้ว ก็ปุ๋ยผมใส่ก็ประมาณสิบวันครั้งครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มขยายพู ข้างบนก็เหมือนกันนะผม มองเห็นไหมครับ ปุ๋ยที่ใส่ช่วงนี้ผมใส่เป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบครับ ก็ช่วยขยายพู หรือเพื่อนๆคนไหนจะใส่สูตรเสมอหรือว่าสูตรอะไรก็ตามใจชอบเลยผมได้หมดครับ เหมือนนี่ก็กำลังเบ่ง นี่ก็กำลังขึ้นครับตัวนี้อีกพูหนึ่ง แต่มันจะดูแฟบๆหน่อยเพราะมัน ยังขึ้นไม่เต็มที่ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดู ตอนที่มันขึ้นเต็มแล้วครับผม กิ่งนี้ก็มีสี่ลูก ก็ ไล่กันไปใหญ่แล้วก็ลงไปเล็ก น่าจะดึงอาหารไม่ทันกันก็ไม่เป็นไรก็เรื่องปกติครับผม ข้างบนก็ โอเคลูกเล็กใหญ่ก็ ปะปนกันไปครับ ลูกไหนดึงอาหารได้ดีก็โตกว่า ก็มีอาการหนามแตกบ้างครับผม ผมก็ลองไปสอบถามแล้วครับผม เพื่อนๆพี่ๆที่เขามีรุ่นเดียวกันก็หนามแตกเหมือนกันครับ สาเหตุก็เกิดจากอะไรก็ ไม่แน่ใจ เพราะอาหารที่ฉีดก็ ใส่ปกติ ไม่น่าขาดไม่น่าเหลือ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็แตกไม่กี่ลูก ก็ยัง สวยอยู่ก็ โอเค ตอนนี้ก็ภูนี้ก็กำลังขึ้น แต่ไม่รู้จะขึ้นได้ ได้เยอะไหม เพราะว่าสองภูนี้มัน ใหญ่มาก ตรงนี้ก็ไม่น่าจะขึ้นแล้ว ก็มีข้างบนป่องๆนิดนึง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับว่ามันมันจะเบ่งภูขึ้นได้ มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เห็นไหมครับ สีเขาจะใสๆ ก็คือกำลังมันกำลังจะเบ่งออกมา อันนี้ก็ไม่น่าจะขึ้นนะครับผม มีนี่ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็มีภูนี้ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ พาไปเดินดูอีกสัก สองสามต้นนะผม มันต้นเล็กนี้ก็ มีอยู่ ตอนแรกมีอยู่หกลูก ลมตีฉีกไปลูกหนึ่งครับผม แต่ไม่เป็นไรต้นยังเล็กอยู่ ก็กำลัง ขึ้นภูเหมือนกันนะผม อันนี้น่าจะเป็นดอกหลัง หนามชนกันช้ำ ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน ก็ข้างบนก็กำลังเบ่งภูครับ สวย อันนี้ก็ เบ่งภูสวยเลยครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าภู ก็เขาก็น่าจะ เบ่งได้อีก เพราะตอนนี้ก็แปดสิบวัน ก็เหลือเวลาเบ่งภูอีกสิบกว่าวัน ก็น่าจะ เริ่ม หยุดโต <coughs> น่าจะหยุดโตวันที่ประมาณเก้าสิบหรือวัน เก้าสิบห้าประมาณนี้ครับเต็มที่ เขาก็จะไม่โตแล้วเขาก็จะเป็นการสร้างแป้งต่อครับผม อันนี้ก็ขึ้นดีเต็ม ข้างบนก็ โอเคครับ อ่าครับ ดูอีกสัก สองสามต้น ยอดก็ตอนนี้ก็เพสลาดหมดแล้วครับผม แต่ก็การหลุดร่วงก็ ไม่มีแล้วครับ ถือว่าโอเคครับผม ก็พ้นวิกฤตการหลุดร่วงจากใบอ่อน ตอนนี้ก็ ขึ้นภูสร้างแป้งต่อไปครับผม นี่มีลูก อันนี้คือดอกหลัง ตอนนี้ก็กำลังขึ้น ตอนนี้ขึ้นฝั่งนี้อยู่ครับผม ฝั่งนี้ก็ กำลังเริ่ม อันนี้เป็นดอกหลัง เหลือดอกเดียว ลูกเดียว ลูกยาวมากฮะ ก็ ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็กำลังขึ้น ภูนี้ก็กำลังเบ่งออกมา แต่ไม่รู้จะขึ้นได้เยอะแค่ไหนครับผม แล้วก็มารอลุ้นกัน เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ภูนี้ได้แล้วเนี่ยเต็มแล้ว นี่ก็ โอเค เต็ม เต็ม เหลือภูนี้นิดนึงครับผม เหลือภูนี้ที่ยังขึ้นไม่สุด แล้วก็น่าจะสุด เพราะเหลือเวลาอีกสิบกว่าวัน พอข้างบนก็โอเคครับ กำลังเบ่ง เต็มที่ ก็อยู่ในรุ่นนี้ เกือบ ทุกต้นนะผม มีดอกหลังอยู่ห่างกันประมาณสักสิบวันสักสองสามต้นนะครับ ส่วนมากแล้วก็เป็นรุ่นแปดสิบวันนะผม ก็ขึ้นภูสวยบ้างไม่สวยบ้างครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับผม ก็ไม่เป็นไร จะให้สวยทุกลูกมันก็ต้อง มีต้นทุนที่เยอะขึ้น ในเรื่องของปุ๋ยของยา อันนี้ก็ใส่ ปกติครับผม นี่ครับถ้าร่วงก็เป็นดอกหลัง อันนี้น่าจะเป็นดอกรุ่นน้อง แต่ก็น่าจะร่วงหลายวันแล้ว เหลืองแล้ว เน่าแล้วด้วยครับผม นี่ก็ขึ้น เหลือภูนี้ แต่ไม่รู้จะขึ้นได้แค่ไหน ก็รอลุ้นกันนะผมอัปเดตให้ดู เรื่อยๆครับผม ต้นนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าลูก น่าจะได้ ยี่สิบกว่าลูก สามสิบลูกน่าจะได้ครับผม ต้น ตอนนี้อากาศตอนเช้า อากาศดีมากครับผม เมื่อวานฝนก็ตกก็จะมารดน้ำวันนี้ก็ไม่ต้องรดแล้วครับ ความชื้นก็โอเคใช้ได้เดินเท้าเปียกเลยครับ นี่ครับกำลังเบ่ง <laughs> ลูกนี้ขึ้นไม่สวยแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับ ก็ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตทุเรียนอายุ แปดสิบวันนะผม ก็ประมาณนี้ครับ แปดสิบวัน ลูกไซส์ก็ประมาณสามโล สองสามโล <coughs> สี่โลก็น่าจะมีบ้างครับผม ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าผมจะพาไปอัปเดตอะไรหรือทำอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ